ถ้าเกิดว่า ไหนๆก็พูดแล้ว คือจริงๆแล้วตามหลักคือจะต้องเปลี่ยนทั้งชุดเขาเลย เนี่ยจบเลย ถอดมาปุ๊บไปซื้อเลยแบบเนี้ย จบ จบไม่ต้องมาห่วงเรื่องรั่วที่หลังซึมที่หลัง แต่ที่ทำแบบนี้เพราะว่าก็ ทราบกันดีเนาะเศรษฐกิจแบบเรา ต้องประหยัดหน่อย ส่วนกระบอกก็ ยังไม่สึกมาก แต่ก็สึกอะ ที่เปลี่ยนลูกยาง เพราะว่าลูกยางเนี่ย ยังยังน่าจะใช้ได้ ยังไม่มีการรั่ว ถ้ารั่วปุ๊บ แสดงว่าลูกยางมันแข็ง พอลูกยางมันแข็งปุ๊บ ลูกสูบตัวเนี้ย ลูกสูบตัวเนี้ย มันจะไปสี สีกับกระบอกทำให้กระบอกเป็นรอย แล้วมันเบรกก็รั่ว หรือไม่อีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าลูกยางแข็ง ลูกยางมันก็จะไปกัดตัวเนี้ย ไปถูกระบอกสูบอีกทีนึง ก็ทำให้สึกเร็วขึ้น แต่ถ้าเราเปลี่ยนลูกยางอย่างเดียว ลูกยางนิ่มขึ้น ก็น่าจะลดการขูดการสึกหรอของกระบอกสูบตัวนี้ได้มากขึ้น ก็จะยืดอายุได้อีกนิดนึง แต่ถ้าจะให้ดีก็อย่างที่บอกนะครับ เปลี่ยนยกชุดเลยจบ แต่ครั้งนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนแค่ลูกยาง เดี๋ยวผมงัดลูกยางก่อนนะ เดี๋ยวงัดลูกยางก่อน งัดขาดไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนไอ้ตัวเนี้ย ไม่ต้องไปซีเรียส ใส่ก็สังเกตนะ อย่างที่บอกว่าหัวบ้านตัวเนี้ยอยู่ข้างนอก อยู่ข้างใน ทำมาร์กไว้ก่อน นี่อยู่ด้านนอก ไม่รู้ว่าเบอร์ลูกยางเท่ากันไหม เวลาถอดก็ค่อยๆถอด ค่อยๆสังเกตดู จะได้ไม่ผิด
เส้นใหญ่โฟกินไหมเอ้ยมีเหลือง
ถ้าจะให้ดีก็เอาโทรศัพท์ถ่ายรูปไว้ ลูกยางอยู่ยังไงยังไง เผื่อสำหรับคนที่ไม่เคยอยากถอด เคยไม่เคยถอดแต่อยากถอดก็จะได้ใส่ไปถูกต้อง แล้วก็เราก็มาดูว่า เบอร์ลูกยางเท่ากันไหม อืม น่าจะเท่ากันนะ
อ้าว กูก็บ้าไปที่ซื้อมากูตั้งอย่างเดียว
โอเค เดี๋ยวผมไปหาซื้อก่อน ว่าลูก
สาม
แล้วก็จะเปลี่ยนลูกยางกันฝุ่นตัวนี้ด้วย ไหนๆก็ถอดมาเปลี่ยนแล้ว ถ้ามีก็เปลี่ยนเลย คงจะไม่กี่บาท เดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องราคาให้ฟังเนาะ จะบอกคร่าวๆนะ ไม่บอกรายละเอียดเยอะเรื่องราคา
เขาลงที่ วิทยาลัยเทคนิคไปแล้ว จ้ะเขาลงที่โรงเรียนบ้านกล้วยเขา
อ๋อ เดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งคือจะมียางกันฝุ่น เดี๋ยวไปดูกันว่าเสียไหม ลูกยางกันฝุ่นตัวนี้ครับ ลูกยางกันฝุ่นตัวเนี้ย ดูด้วยว่ามันขาดไหม ถ้าขาดก็ แกะไม่ยาก อย่างเงี้ย อ่ะ ไหนก็แกะแล้ว แกะโชว์เลย เผื่อขาดผมจะได้เปลี่ยนผมด้วย เพราะว่ามันเข้าหน้าฝน เดี๋ยวน้ำเข้า เนี่ยครับ เดี๋ยวไปดูข้างนอก
สาม
เนี่ยลูกยางตัวเนี้ย บางทีมันแข็งแล้ว น้ำมันก็อาจจะเข้าได้
แล้วไฟ ไปไหน
ถ้าเดี๋ยวผมไม่ทำนะราคา ก็เอามาเช็คทำความสะอาดดู อันนี้ น็อตไล่น้ำมันเบรก เพื่อมีอะไรไปอุดตัน เวลาไล่น้ำเบรกไม่ออก อันนี้เรียบร้อย ก็เดี๋ยว เดี๋ยวล้างด้วยแฟบ แล้วก็กระดาษทรายเบอร์พัน ขัดไปก่อน แป๊บหนึ่ง
สาม
ก็ล้างด้วยน้ำแฟบนะครับ ถูของขวางแบบนี้ครับ แค่สัมผัสเบาๆก็พอ ไปให้รอบ ห้ามถูขึ้นลงแบบนี้นะครับเนี่ยแบบนี้ไม่ดี เดี๋ยวมันเป็นร่อง น้ำมันเบรกจะไหลออกมาได้ ก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนนะครับ ว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อ สำหรับผมก็ทำแบบนี้ก่อน ชั่วคราวใช้ได้ อย่างที่บอกจริงๆแล้วคือต้องเปลี่ยนยกชุด มันจบกว่ากันเยอะครับ ไม่ต้องมาเสียเวลาจุกจิกซ่อมอีก เดี๋ยวผม